สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 ครับ 16:29 น.ครับแฟนรายการครับวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยวันหนึ่งนะครับเพราะว่า วันนี้รัฐบาลเศรษฐา รัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ภาย ได้ มอบโฉนดที่ดินทำกิน มอบสินทรัพย์มอบขุมทรัพย์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ ท่าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก็ได้มอบวันนี้และนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะเดินทางก็ได้เดินทางไปดาวอสไปประชุม World Economic Forum ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ได้อัดเทปวิดีโอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ก็คือโฉนดที่ดิน มอบให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับมอบขุมทรัพย์ให้เลยนะครับนี่คือนโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยและวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดู คลิปกันแต่ว่าพูดถึงหลักคิดตรงนี้ก่อนนี่ครับนี่คือนโยบายนะครับเร่งรัดออกโฉนด แก้กฎหมายพิสูจน์สิทธิ์จัดหาที่ทำกิน50ล้านไร่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศนะครับหลักคิดประชาชนทุกคนต้องมีที่ดินเป็นของตัวเองเกษตรกร ทุกครัวเรือนจะมีที่ดินทำกินอย่างเพียงพอเพียง 2. ดำเนินการออกโฉนดให้กับประชาชน50ล้านไร่โดยแปลงที่ดินที่มี ความขัดแย้งที่เป็นพื้นที่วนเกษตรต้นไม้ทุกต้นมีราคา 3. ที่ดิน ที่เป็นโฉนดจะถูกเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อแก้ไขปัญหาโลกร้อน นำสู่สภาวะความเป็นกลางทางคาร์บอนและสร้างรายได้จากคาร์บอนเครดิตนะครับ นี่ครับแปลงโฉนดนะครับ70 ปีที่รอคอยสค1แปลงเป็นโฉนด1ล้านไร่สปก33ล้านไร่เป็นโฉนดเพื่อวนเกษตร ป่าไม้แล้วก็ป่าสงวน7ล้านไร่ปลูกเศรษฐกิจเพื่อโฉนด คนพื้นที่สูงกว่า10ล้านไร่ปลูกได้ขายได้นะครับ แล้วก็ชุมชน 20,000 ชุมชนชาวเขาชาวท้องถิ่นเปลี่ยนเป็นนิคม สหกรณ์ป่าชุมชนครับเราไปดูขุมทรัพย์ ที่ รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทยมอบให้กับพี่น้องประชาชนวันนี้ครับคำว่าขุมทรัพย์เนี่ย ผมได้ยินจากพี่ติ๊กเนี่ยซึ่งเป็น ผู้สมัครสส พรรคเพื่อไทยที่พิษณุโลกเขต5นะครับพูดกับพี่น้องประชาชน เนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมอบขุมทรัพย์ ให้กับพี่น้องประชาชนไปแปลงเป็นเงินได้ นะครับเอาไปค้ำประกันผู้ต้องหาได้ เอาไป ได้ ไปจำนองนะครับเปลี่ยนเป็นเงินสดมาใช้จ่ายหมุนเวียนลงทุนต่างๆนะครับไปติดตามคลิปนายกรัฐมนตรีและ ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากันครับ
พี่น้องเกษตรกรครับในนามของรัฐบาลผมขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชน สามารถใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินเพื่อสร้างอาชีพ รายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน โดยพิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดเพื่อสามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นำมาพัฒนาที่ดินและอาชีพเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว ผมขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่นำนโยบายสู่การปฏิบัติจนเกิดผลเป็นรูปธรรม โฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรที่สำเร็จนี้เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล ซึ่งมีโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วจำนวน 2.1 ล้านไร่ และรัฐบาลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรเหล่านี้จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนำมาซึ่งอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนต่อไป ผมให้ความมั่นใจครับว่า รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขต่อไปครับ
พวกผมทั้ง ท่านอนุชา ท่านไชยา ตลอดจนถึงครอบครัวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับทำแล้วครับ ทำในสิ่งที่เราจะ ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดิน เรา ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์สำคัญนะครับวันนี้ประวัติศาสตร์ของคนไทย โดยเฉพาะ ประวัติศาสตร์ของวงการเกษตร จะจารึกไว้ว่า วันที่ 15 มกราคม ปี 2567 เราทำได้แล้วการเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรสำหรับคนไทยทั้งแผ่นดินครับพี่น้อง ผมในฐานะเป็นลูกชาวนา เกิดมาในหมู่บ้านเล็กๆส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา อยากจะบอกแม่ผมผู้ล่วงลับไปแล้วว่าแม่ครับผมทำให้พี่น้องชาวนาได้แล้วครับ แต่ผมทำได้ ไม่ใช่ว่าผมเก่ง อยู่คนเดียว ผมอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรคนไทย ทั้งแผ่นดิน ปรบมือให้ทีมงานทั้งที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายและทีมงานสปก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดังๆครับพี่น้อง พี่น้องครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนสปก 4-01 ให้เป็นโฉนดแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ การสร้างโอกาส สร้างโอกาสให้กับคนไทย ที่เราขนานนามว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปาก เราไม่ต้องฝันไปถึงว่าคนไทยทุกคนที่เป็นเกษตรกรต้องเป็นเศรษฐี เราขอทำให้คนไทย นะครับที่เราขนานนามเขาว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ไม่มีหนี้ มีความสุขกินดี อยู่ดีและมีเงินออมเท่านี้ทุกท่านที่นั่งตรงนี้ก็มีความสุขนะพี่น้อง โดยเฉพาะรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐา ทวีสิน ท่านต้องการ ยกคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าในกรอบเวลา 4 ปี เป็นงานที่ท้าทายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีผมเป็นเจ้ากระทรวง ผมมีรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านทั้งท่านไชยาและท่านอนุชา ตลอดจนถึงทีมงานที่ปรึกษา ปลัดและผู้บริหารและพี่น้องครอบครัวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราต้องทำได้ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ อย่างที่ผมกราบเรียนทุกท่านว่า เรามาสร้างประวัติศาสตร์ ให้กับวงการเกษตร ให้เกิดมีความยิ่งใหญ่ พี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับกว่า 30 ล้านคน และพี่น้องผู้ใช้แรงงานภาคการเกษตรอีกประมาณ 20 ล้านคน สรุปแล้วคนไทย 50 กว่าล้านคนต่อไปนี้ เรานับตั้งแต่วันนี้วันที่ 15 มกราคม ปี 2567 คนไทยส่วนใหญ่ 50 กว่าล้านคนต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับพี่น้อง และบัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงาน มอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินณบัดนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ
วันนี้รัฐบาลนะครับได้ทำการคิกออฟนำร่องแจกโฉนดที่ดินสปก.นะครับนำร่องวันนี้ 25,000 รายพร้อมกันทั่วประเทศแล้วนะครับพร้อมกับคาดหวังนะครับว่าเกษตรกรที่ได้รับโฉนดไปแล้วจะนำไปต่อยอดในการสร้างงานสร้างอาชีพและความมั่นคงในชีวิตครับ การมอบโฉนดเพื่อการเกษตรหรือสปก.จัดขึ้นที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานมอบโฉนดให้แก่ตัวแทนเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 11 จังหวัดนะครับได้แก่กาญจนบุรีชัยนาทชลบุรีฉะเชิงเทราลพบุรี สระบุรีนะครับนครนายกสุพรรณบุรีปราจีนบุรีอุทัยธานีและเพชรบุรีครับซึ่งวันนี้รัฐบาลได้ทำการคิกออฟมอบโฉนดสปก.ให้แก่เกษตรกรนำร่อง 25,000 รายพร้อมกันทั่วประเทศนะครับพร้อมกันนี้นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ส่งสารมาถึงเกษตรกรด้วยนะครับโดยแสดงความยินดีที่เกษตรกรจะได้ใช้โฉนดที่มอบให้นะครับในการพัฒนาต่อยอดเพื่อเกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้และความมั่นคงในชีวิตครับขณะที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 นะครับได้เปิดให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรทั้งจากระบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับทำให้ปัจจุบันมีผู้แสดงความประสงค์ขอออกโฉนดรวมแล้วทั้งสิ้น 226,839 แปลงนะครับซึ่งได้ออกโฉนดไปแล้วจำนวน 1,991 ราย จำนวน 1,992 แปลงรวม 1,612 ขอไปครับรวม 16,112 ไร่นะครับ และต่อจากนี้นะครับจะเดินหน้ามอบโฉนดให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับและได้มอบหมายให้ส่วนที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้เกษตรกรสามารถเพิ่มศักยภาพและมูลค่าให้กับโฉนดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พี่น้องชาวนาอยู่ดีกินดีครับ
หลังจากที่เราเปลี่ยนสปก 4-01 ให้เป็นโฉนดแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ การสร้างโอกาส สร้างโอกาสให้กับคนไทย ที่เราขนานนามว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ได้มีโอกาส ลืมตาอ้าปาก เราไม่ต้องฝันไปถึงว่าคนไทยทุกคนที่เป็นเกษตรกรต้องเป็นเศรษฐี เราขอทำให้คนไทย นะครับที่เราขนานนามเขาว่า เป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ไม่มีหนี้ มีความสุข กินดีอยู่ดีและมีเงินออมเท่านี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งตรงนี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง
สำหรับโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับจะมีรูปร่างลักษณะและสิทธิประโยชน์เทียบเท่าของโฉนดมหาดไทยนะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ตราครุฑนะครับจะเป็นสีเขียวไม่ใช่ครุฑสีแดงครับ เพื่อแสดงให้รู้ว่าเกษตรจะสามารถใช้สิทธิประโยชน์เฉพาะการเกษตรเท่านั้นนะครับอีกทั้งจะได้รับสิทธิการสนับสนุนจากสปก.เป็นสำคัญครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับจากโฉนดเพื่อการเกษตรประกอบไปด้วย 5 ข้อนะครับได้แก่ 1. เปลี่ยนมือหรือโอนกรรมสิทธิ์หรือโอนสิทธิได้นะครับ 2. เพิ่มวงเงินสินเชื่อการเข้าถึงแหล่งทุนใหม่ สามารถค้ำประกัน ตัวบุคคลนะครับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มทรัพย์สินโดยส่งเสริมการปลูกไม้มีค่า 10 ต้นต่อไร่นะครับและก็ได้รับการส่งเสริมการพัฒนาจากภาครัฐในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคครับ คุณพรวดีคุณจิรชตาครับการเปลี่ยนโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับร้อยเอกธรรมนัสแจ้งนะครับว่าจะได้อนุญาตให้เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ ที่ดินสปก 4-01 ทั่วประเทศประมาณ 22 ล้านไร่นะครับรวมผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ 1.6 ล้านรายและมีเอกสารสิทธิ์ประมาณ 2.2 ล้านฉบับในระยะเวลาการแจกประมาณ 5 ปีครับ
นำมาพัฒนาที่ดินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว
นโยบายรัฐบาลต้องการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด ผมจะเอาเป็นของขวัญปีใหม่ เปลี่ยนมือได้ ตกถึงทายาทได้ เข้าถึงแหล่งทุนได้ การต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับโฉนดนะครับ ก็จะมีเทียบเท่ากับโฉนด ของกระทรวงมหาดไทย